ชีวิต มันเป็นเครื่องหมาย ของโลก จงอุตตะ โสด ทั้งเก้า คือกาย จิต ใจ วาจา การปฏิบัติ หู ตา จมูก ลิ้น ส่วนกายกรรมสัมผัส มันเป็น เครื่อง เคลื่อนไหว ในการ เบียด เสียดสี กันเอง ในร่างกาย หยุดนิ่ง สงบจิต หยุดนิ่ง สงบใจ ไฟที่มันร้อน เมื่อหายใจออก มันก็ทำลาย ความพอดี ของลมปราณ ให้ทาน ผู้เมตตา ในขณะเรา สำรวมจิต มอง ความ เป็นจริง ของหน้าที่ และภาระ ตัวเอง เข้าใจ ในธาตุ ของชีวิต ทุก ชีวิต จะทำ จะคิด อย่าเอาทิฏฐิ มาแนบ ดวงใจ เสมอ ต้น บุญเทียม เท่ากัน ให้โอกาส เป็นของตนเอง ในเรื่องความ รู้สึก สงบ พินิจ มองคน ที่ทำ ตนเป็น กุศล มองผล แห่งศาสนา เส้นทาง มันยังมีเหว ลึก เหลือขนา ถ้ามองเห็นเหว ก็ไม่กล้า เดินไต่ ถ้าเดิน ไม่เห็นเหว ก็มีความมั่นใจ อย่ารันทด อย่า เข้าใจทาง ที่จะเดินฝ่าไป จงเข้าใจในสติ มี การมอง ที่ไม่ได้ เป็นเส้นขนาน จรดขอบฟ้า เสมอไป เมื่อเรา เดินทาง เราจะเห็น ข้าว ที่ไม่อยู่ ในช่อฟาง มันก็ยัง มีผล อยู่รวมกัน นั้นมากมาย เอาธรรมชาติ มาเข้าใจมาเลี้ยง ชีวิต ฟาง แม้นห่างไกล กับ เมล็ดข้าว แต่ก็ยัง มีประโยชน์ ไปในอีก หลายด้าน เป็นมนุษย์ เอาข้าว เลี้ยงมนุษย์ จากเปลือก ห่อหุ้ม เป็นเม็ด ขาว สีใส ฟาง เอาให้สัตว์ ใช้กิน สองอย่าง ก็เป็นอาหาร อาหารของมนุษย์ กับอาหาร ของสัตว์ อย่าเข้าใจ เพียงความถูกต้อง จงมอง ความถูกต้อง บางครั้ง ก็เป็นสิ่งน่ากลัว มีเวลา ให้พร แก่ผู้ยาก มีเวลา ให้ทาน แก่ผู้ชอบ ไม่รัด ความคิด จนแน่น สติ ไม่คิด จนเกินการ รับผิดชอบ ตอบตนได้ ก็ต้องตอบผู้อื่นได้ ความเห็น เป็นดวงตา การมอง เป็นสติ เกิดปัญญา บุพพกรรม ย่อม สลาย ไปกับความ ดี ที่ทำลาย ความเพียร ในการ สลัด ความโง่เขลาทิ้ง ขออานิสงส์ ความเพียร ที่บังเกิดนี้ จงมีพลัง ให้มหาศาล ต่อไป อุทังเทวันตุสรณังคัจฉามิ ธัมมังเทวันตุ สรณังคัจฉามิ สาวกสังโฆ เทวทังอภิปูชยามิ สัพพสาทนิธนุปริยัตเต สัพพสุเตยะ อุปทินันทราติ สมาธินันตุภรณัง พุทธะ อรหะโต ธัมมนังอุปสัมมสาหะ อิติภวริสถานิพเนจะ ทุมเนภเวนะทันนู สัพพสังโฆ สัมภาติ สัพพทานิเยสัพ ธัมมมิโห อาชรณะทุเนปริสัมมทา ทุเรติสัมปสา เทวตา อุบัติสัมปัญญานิ สริปเยสมทันโนกรุปาสนทัน นะมาสัมปัญชยันตุสภารินัง ชมรถา อุปทินาทันโน สัมโพธิยาติธนาปารณทัน ตุริโยโสปัสสภามิโย หรุขเทวัตตมะสมาติ ปริเยสัตตรตุ มัทรันตาโย โหมาติยปัสสาทรุขนาทนัง ทินาเทยะ อุปติกโส นะโมสัมปทันตุ รนันตุรคาริ ปริทีเยสปาสนาติ สมารณัง อุปาชินะสัมมโสสปุริภาวนุสา ทิวรนัง สัมปทา ชีวโกมารพัจจโยสาโตทิทริเมสัพพสัม อารัคนาโส อิรันนิสมาสนิสา อุปรุคณา ทุวาจเมโหติสพนัง สัพพาสัพพาชยันตุ สัมภสัน ขอเจริญแก่ผู้สัมภาบุยะนี้อรัตนายันตุ อรหะโตรณิสัมมนะ อาธนาทิวาเรสัมพุทธันนี้ พระมาจารุกายโย จงเป็นสุขสันติ จงสัพพสีสัมปสี วัตนาสัพพสาธุ เจริญแล้วแก่ความสุข ในนานาประการ สุปสันทนีประ จงสำเริญสำราญ ปรารถนา ประติสภา อนุโมทนา ให้สมประกิจ สัมปสานานิมิต พระจงบังเกิด อนัตตาติตานังจงเป็นรูปธรรมโดยบุญญา อารณสัมมสาอิทิยันตุ การุณาสันโต สัพพทามิยัสตุโยโสธมิเย ต่อแต่นี้จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อนุโมทนา สาธุ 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 ปริยัติสัมมัน สริตาสัมมัน อริสัมพันนญาติ จงเป็นสุข ในทุกๆประการเทอญ